สวัสดีครับ เช้าวันที่เก้ามกรานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้ผมก็มาโละอ้อยก็เลยมาปลูกอ้อยนะครับดูครับบรรยากาศ ก็ไม่ได้ค่อยๆเอาออกไปแล้วขุดปลูกไปเรื่อยนะครับไม่ได้ไถหรืออะไรนะครับใช้มือล้วนๆครับผม ก็ ดูตรงนี้ครับ ก็คือการปลูกอ้อยของผมเนี่ย จะเหมือนกับคนอื่นหรือเปล่าไม่ทราบนะครับหรือคนอื่นเขาจะดีกว่าไม่ทราบนะ แต่วิธีนี้ผม ลองมาหมดแล้ววิธีเนี้ยมันมัน อ้อยไม่ไม่งันไม่โทรมครับ คือเราไป เมื่อเราบ่มแล้วนะครับรากมันออกแล้วเราก็ไปชำการชำเพราะว่าอะไรครับการชำเนี่ยมันมีอยู่ก็คือ เอ่อเราไม่ต้องมาซ่อมครับถ้ามันมาปลูกใหม่นะมันก็จะรอด มันก็จะรอดดีกว่า เพราะว่าถ้าเราไม่ชำก่อนเนี่ยบางทีมาลงหลุมเลยเนี่ยนะครับบางทีมันมีปลวกมีมดมีอะไรนะครับมัน ก็มากิน ในกิน กัดท่อนพันธุ์เราเวลาเราปลูกไปแล้วอะ การชำไว้ก่อนนี่มันดีตรงนี้แหละครับคือเราไม่ต้องมาซ่อมมันบ่อยคือบางทีถ้าเราปลูกทั้งท่อนเนี่ยมันก็ปลูกได้มันก็ปลูกได้หมดนะครับอ้อยอะ แต่ว่า บางทีเนี่ยถ้าปลวกมันเยอะเนี่ยนะ ลองไปปลูกดูสิเป็นท่อนนะครับ มันไม่โผล่หรอกครับเอ๊ะทำไมไม่โผล่รดแต่น้ำไปอ้อยก็ไม่โผล่นั่นนะครับพอขุดลงไปก็คืออ้อยปลวกมันรับประทานหมดแล้ว เหลือแต่กวงกวงข้างในอ่ะมันข้างเนื้อเออเหลือแต่พวกข้างนอกครับเหลือแต่กาบข้างนอกเปลือกมันนะ ข้างในนะปลวกมันเข้าไปรับประทานหมดเลยเป็น เป็นที่โล่งไปเลย แล้วก็บางทีมันก็เหลือไอ้ตุ่มไอ้เง่ามันนิดๆนะครับมาให้เรา เยาะเย้ยเรานิดนึง อันนี้นะครับปลูกก็คือผมขุดหลุมเนี่ยลึกสามสิบเซนนะครับ การปลูกลึกสามลึกสามสิบเซน แล้วก็ตีดินนะครับ ตีดินเลนน่ะเอาดินเข้าไปนะครับตีดินเลน แล้วก็ปัก อ้อยเนี่ยให้ลึกนะครับ เราก็ไม่ต้องไปกบอะไรครับมันความมันจะได้พื้นที่เหลืออยู่ประมาณสักคืบหนึ่งครับ ปากหลุมนะครับจากพื้นสู่ สู่ข้างบนเนี่ยคืบหนึ่ง ตรงนี้เราไว้ช่วงหน้าแล้งครับไว้ขังน้ำอะไรได้ไม่ต้องปลูกให้เสมอนะครับอย่าปลูกข้ามปลูกเสมอเลยนะครับปลูกให้ให้ให้มันมีหลุมต่ำๆอย่างเงี้ยเวลาเราให้ปุ๋ยให้น้ำมันจะง่ายนะครับ ก็หน้าแล้งนะถ้าปลูกอ้อยฤดูนี้นะเป็นอ้อยที่ปลูกยากมากหน้าหนาวเป็นอะไรที่ปลูกยากนิดหน่อย เออก็ บางทีคนมาถามหาวิธีปลูกยังไงยังไงเออผมก็ มันมีวิธีปลูกหลายหลายแบบอะครับแต่ว่าวิธีเนี้ยผมทดลองมาแล้วดีที่สุด นะครับ เหมือนดำนาแหละครับตีเลนให้เละแล้วก็เอาอ้อยที่เรา ใส่เป็นก้ามานะครับมาปักมาเตียบไว้ นะครับประมาณนี้ครับนี่ มีภาพประกอบด้วย ตรงนี้ก็คือผมย้ายมาตรงนู้นมันมันอ้อยไอ้ปาริชาติครับ มีแค่สามหลุมเพราะว่าอยากจะเอาไว้เยอะๆหน่อยก็เลย เอามาไว้แจมไว้ตรงนี้พอดีไปเสียดายนะต้นพันธุ์เราไป ชำไว้พอดี เออก็ไม่ได้จับใส่ถุงนะครับก็เลย เอามันไว้ตรงนี้แค่สามหลุมแค่นั้นนะเพราะว่าด้านนู้นมันมีอยู่แล้ว ก็เอาปลูกตรงนู้นตรงนี้ครับเผื่อลูกค้าต้องการ ก็จะได้ตัด ได้ง่ายๆไม่ต้องไปหลายที่เพราะอ้อยชนิดเนี้ย มันขายได้เรื่อยๆครับมันก็ไม่เชิงว่าดีหรอกผมก็เพราะว่าคั้นก็ได้เออไม่คั้นไม่ได้เคี้ยวได้แล้วก็เออนะครับ กรอบๆเคี้ยวได้ดี มันไม่ต้องไปคั้นน้ำอ่ะนะเคี้ยวนิ่มทานนิ่ม เออก็ปลูกอ้อยหลายชนิดครับบริเวณนี้ นี่ก็ขุดไว้ก่อนแนวนี้ก็ได้ประมาณแปดสิบแปดหลุม แนวตรงไปด้านนู้นนะครับนี่ตะวันออก ไปสิบแปดหลุม ไปทางนู้นมานี่มันก็ทั้งหมดนี่พอจะเคลียร์แล้วก็น่าจะได้อยู่ประมาณ ห้าร้อยหลุมนะครับ สี่ห้าร้อยหลุมมาได้เพราะว่าทางนู้นก็จะเอาออกมั่งอะไรมั่งไปนะครับก็จะเสริมไป ยังค่อยๆทำไปนะครับ ทั้งหมดนี้ห้าร้อยหลุมนี้ก็จะมีอย่างละสองร้อยหนึ่งร้อยอะไรแล้วแต่นะครับอย่างละห้าสิบสามสิบแล้วแต่ว่า ความต้องการนะเราอยากจะปลูกอะไรเราก็ปลูกมันเป็นอ้อยของเราอะนะ นี่ว่าอันไหนมันดีก็ส่วนใหญ่เราก็จะปลูกไว้อ้อมๆนู่นครับเป็นเขียวลาวครับอ้อมไปนู่นนะครับ จรดนี้ ตรงนี้นะครับปลายริมริมแดนนะครับนี่ครับนี่โค้งแล้วก็หักบอกมานี่ครับแถวนี้ครับแถวนี้เขียวลาวหมด ตรงกลางนี่ก็มีดำไต้หวันอะไรนะครับ ดำไต้หวัน แล้วก็ แถวนี้ก็มีแดงสายน้ำผึ้ง เอ่อแล้วก็ทางต่อไปนี่ก็จะเป็นอ้อย อ้อยสิงคโปร์เหลืองสิงคโปร์โบราณครับ ระบบน้ำผมก็น้ำมันมันน้อยนะ ก็คือยังดีกว่าไม่มีครับนี่ครับเปิดประปามายาวเยียดเลย หมดหมดค่าประปาซ่อไปเยอะเหมือนกัน เดินมานู่น นี่ก็ประปา ไว้ไว้ฉีดหน้าแล้งครับนี่ครับฉีดตรงนี้ แถวนี้ก็นี่ครับเยอะเลย ผมอยากมีเครื่องปั่นจังเลยเครื่องปั่นเศษเศษอ้อยนะให้ไปเป็นปุ๋ย นี่ยังไม่ได้ซื้อก็เลยต้อง ก็เอาไว้ก่อนไปทิ้งก่อน ใครสนใจก็มาเอาได้ครับ อันนี้ก็มีครับนี่พันอ้อยนี่ก้อยคั้นน้ำนี่คั้นได้นะครับนี่ มันเหลือเหลือเหลือลำไว้ดูดูดีๆนิดๆหน่อยๆอันนี้ก็ไว้ตัดอ่าไว้เลี้ยงขี้ขโมยครับ เพราะว่าเราไม่สังเวยมันมั่งเนี่ยมันจะมาขโมยของเราก็เลยต้อง มีอ้อยไว้เนี่ยครับ พวกเนี้ยเก็บไว้ ตัดบะละกอบะละกอไปทิ้งไว้ข้างหน้านู้นให้มันไม่ได้มาขโมยของเรา บางทีมันก็ยังขโมยนะ บางทีอ้อยด่างๆอะไรมันก็อยากกินนะมันก็มาขโมยเออแปลกจริง มนุษย์ อยากรู้จริงมันเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรแล้วเขาไปขโมยวัวมันมันจะมีความพอใจไหมนะไอ้พวกเนี้ย นิสัยสันดานมัน แก้ยาก ครับผมก็มาคุยเรื่องการปลูกอ้อยนะครับวันนี้ นี่ครับที่ว่าผมมาชำไว้ตรงนี้ครับวันนี้พวกนี้ก็เป็นอ้อยเออ ชำไว้สองที่ครับนี่อ้อยสิงคโปร์ เหลืองสิงคโปร์โบราณครับก็เริ่มแตกกันบ้างมาบ้างแล้ว ชำไว้ใกล้ๆนะครับผมเพราะว่าเวลาเราไปปลูกเราได้ปลูกใกล้ๆไม่ต้องย้ายไกล นับหลุมนับหลุมแล้วก็มาขุดเอาตรงนี้ได้เท่าไหร่ก็เอาไปใส่หลุมนะครับ แต่ปลูกก็ปลูกช้านิดนึงเพราะว่าเราต้องตีเลนแต่ละหลุมนะ ตีเลนตีเลนแล้วค่อยปลูกเพราะว่า มันมีโอกาสรอดกว่าเยอะ ดูอันนี้ครับอ้อยใกล้จะตายผมตีเลนปลูกนะครับดูครับเบลลี่บุดด้า ถ้าอยู่ในถุงมันตายแล้วครับนี่ครับมาเอาออกจากถุงมาก็ยังรอดนะครับเพราะว่าตีเลนครับเห็นไหมครับ มันรอดแต่ก็มีตายบ้างนะครับตรงนี้มันแย่มันก็เลยตาย พวกนี้ก็น่าจะรอดแล้วเดี๋ยวค่อยเอาปุ๋ยมาใส่มัน เนี่ยครับดูครับ ถ้าอยู่ห้องบกนี่ตายหมดแล้วครับถ้าถ้าไปใส่ถุงดำไว้ตายหมดแล้วนี่มันอยู่ในนี้มันไม่ตายนะครับ ก็ต้องหาวิธีนะครับปลูก ถ้าไปขุดฝังแล้วไปรดน้ำเนี่ยมันโอกาสรอดมันน้อยแต่วิธีเนี้ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสรอด ตีเรนก่อน พอชำ เอ่อเป็นต้นกล้านะครับ แล้วก็มาตีเรนแล้วก็มาปักใส่หลุม ต้องให้มีแดดนะครับก็สำคัญนะเพราะว่าพวกอ้อยเนี่ยมันชอบแดดไม่ต้องไปกลัวมันตายแล้วครับ เก็บไปเลย ช่วงแรกก็อาจจะมีสลดบ้างเหี่ยวบ้างนะครับแต่ว่า พ้นสามสี่วันไปแล้วมันก็เริ่มสดชื่นนะครับ ใครสนใจท่อนพันธุ์อ้อยนะครับเขียวลาวนี่เขียวลาว เขียวลาวก็ยังมีอยู่นะครับท่อนพันธุ์ อยากได้ท่อนใหญ่ก็บอกนะครับผมตัดให้อยากได้ท่อนเล็กก็บอก แต่ท่อนใหญ่ค่าส่งก็จะต้องเพิ่มขึ้นไปนะครับเพราะว่า ค่าส่งจะให้คิดเหมือนเดิมกับท่อนเล็กมันก็คงไม่ได้ครับน้ำหนักมันเยอะค่าส่งมันก็แพงไปอีก ครับ อยากได้ท่อนพันธุ์ใหญ่ๆก็บอกครับ นี่ครับท่อนพันธุ์ใหญ่ๆบิ่มๆอย่างนี้อันนี้เขียวไต้หวันครับ แต่ต้องการ ค่าส่ง ถูกๆก็ได้ครับค่าส่ง ถูกๆก็อีกราคาหนึ่ง แต่เรื่องลำเนี่ยผมตัดได้แล้วครับทั้งท่อนใหญ่ท่อนเล็กครับ ไม่ได้ นั่นหรอก คือต้องกล้าต้องกล้าถ้าถ้าสู้ค่า ถ้าสู้ค่าส่งเราก็ส่งท่อนใหญ่ไปได้ครับแต่ถ้าไม่สู้ค่าส่งแล้วอยากได้ท่อนใหญ่นี่ก็ ก็บอกว่ามันมันไม่ไหวนะ คนทะไอคนปลูกกับคนซื้อเนี่ยมันบางทีมันไม่ค่อยได้จูนเขาเข้าหากัน ต้องจูนเข้าหากันหน่อยนึงนะ เคลียร์ใจกันบ้างบางทีอะ ให้เหมาะสมเขาได้เราได้นะ ผมก็ไม่อยากปลูกให้มันท่อนใหญ่เท่าไหร่หรอกเพราะปลูกท่อนใหญ่แล้วส่ง ส่ง ส่งยาก ร้องโอ้โหโอ้โหนี่พอพูดถึงก็ส่งทีไรพอบอกไปแล้วว่าผมก็ไม่รู้จะทำไงนะ แต่บางคนก็พูดง่ายพูดรู้เรื่องเข้าใจบางคนก็พูดไม่เข้าใจ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงการพูดการจากันนะบางทีมันก็ต้องให้เข้าใจ พบกันระหว่างครึ่งทางนะครับ ให้มัน balance กันสักหน่อย อันนี้ก็แช่ไว้ครับตรงนี้ผมตัด เอ่อไว้ว่าจะเอาไปปลูกอีกแล้วครับอันนี้คือดำนะครับดำไต้หวัน ดำไต้หวัน เอาออกก่อนแช่น้ำไว้คืนหนึ่งแล้ว ก็ตากให้มันแห้งก่อนครับก่อนที่ไปบ่ม สำคัญเลยครับถ้าออกลงจากน้ำแช่น้ำแล้วอ่ะต้องตากให้แห้งนะครับ อย่า ได้เอาไปใส่เปียกๆอย่างเงี้ย ถ้าใส่เปียกๆอย่างแบบนี้นะครับมันมีโอกาสที่จะ เอ่อรากเน่าเยอะครับขึ้นมาใหม่มันก็เน่า นี่ผมก็ตากไว้นะครับเอาเอาไว้เมื่อคืน ก็จะเอาไปบ่ม เต็มหมดแล้วใส่ถัง ต้องหาที่บ่มใหม่ ว่าที่บ่มรู้สึกจะเต็มแล้ว คุยกันทักทายกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คลิปก็ทำเรื่อยๆเปื่อยๆถ้าสำหรับคนที่ทำอ้อยนะครับมีอะไรก็มาคุยมา ถามได้ครับมันก็เป็นวิถีของเกษตรกรนะครับที่เราจะต้องถ่ายคลิป เราเป็นพ่อค้านะ เหมือนประกาศนั่นแหละตามทางถ้าไม่ประกาศก็ไม่รู้ว่าเราเรามาทำไมเราก็คือ จุดประสงค์เราที่เราทำคลิปก็คือเราจะขายพันธุ์อ้อยนะครับผม นี่ครับอันนี้คือ สุพรรณบุรีหนึ่งนะครับนี่สุพรรณบุรีหนึ่งนี่ครับ สุพรรณบุรีหนึ่งด้านหลังนู้นก็เป็นสายน้ำผึ้ง เกษตรศาสตร์ครับ สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์นี่ด้านนี้ก็มี คลิปนี้ก็ถ่ายให้ชมกันแค่นี้ก่อนนะครับผม เล็กๆน้อยๆไม่มีอะไรมากก็คุยกัน ออพอได้ สื่อสารเรื่อง คุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับใครเข้ามาดูใครมาชมชอบก็ กดไลค์ให้ด้วยไม่ชอบก็เลื่อนผ่านครับผมสวัสดีครับ